สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวขอยังอยู่ที่ Hydrohalogenation อีกแป๊บหนึ่ง ยังอยู่ปฏิกิริยาเดิมนะ เดี๋ยวนี้ นี่มันมีตัวอย่างที่น่าสนใจอีกอันนึง ก็คืออันนี้ อ่ะตัวนี้เนี่ยเราก็ใช้กฎมาคอนิคอฟได้ก็คือที่จุดนี้มันมี H แค่หนึ่งตัวใช่ไหมหนึ่ง H ส่วนไอ้จุดนี้มันมี H สองตัวเนี่ยก็คือที่ ที่ห้อยอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้น H ตัวนี้ก็จะ ก็จะไปเข้าที่ตัวที่ H มากกว่า นั่นก็คือจะได้ตัวนี้ อันนี้ H มาเข้ามันก็เลยจาก เอช สอง เป็น เอช สาม นะ ส่วนตัวนี้เนี่ยที่เคยมีที่เคยมีพันธะคู่เนี่ย ก็หายพันธะคู่ก็หายไปเพราะไปสร้างกับ H แล้ว ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นติดบวก ทีนี้ อันนี้คือมาคอนิคอฟเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ rearrangement อ่าตอนแรกเนี่ยไม่ลืมบอกไปว่า rearrangement เนี่ยคือการที่มองซ้ายมองขวาใช่ไหม มันจะกระโดดสลับที่เนี่ยได้แค่ตำแหน่งตำแหน่งเดียว ก็คือซ้ายตำแหน่งเดียวหรือว่าขวาตำแหน่งเดียว มันกระโดดแบบกระโดดสองคาร์บอนสองตำแหน่งไม่ได้ มันจะได้แค่ตำแหน่งข้างเคียงเท่านั้น แต่ทีนี้เนี่ย เอ่อในที่เนี่ยมันก็จะ rearrangement แบบนี้ก็ได้ก็คือ มันกระโดด มาสลับที่กับตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นบวก ส่วนในตัวนี้ก็คือ คือตัวนี้ ก็จะสลับที่กันทำให้ตอนแรกเนี่ย ตอนนี้มันเป็นคาร์บอนอันดับสองใช่ไหม มาอยู่ตรงนี้มันกลายเป็นคาร์บอนอันดับสามแล้ว อย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็ทำต่อ แต่ที่เราจะสนใจในตัวอย่างเนี่ยคือ มันขยายวงไอ้วงสี่เหลี่ยมนี้ได้ โดยทำแบบนี้ อ่ะ โดยมันมองว่า มันมองว่าอันนี้คือคาร์บอน อันนี้คือคาร์บอนของมันเองใช่ไหม แล้วตำแหน่งข้างๆก็คือตำแหน่งนี้ มันมีกิ่งนี้ แล้วมันก็เลยต้องการที่จะสลับกับกิ่งนี้ ก็คือเอากิ่งนี้มานี่เลย มันก็เลยจะได้เป็นแบบนี้ เป็น ใช่ไหม อันนี้คืออันเดิมนะ แล้วพอกิ่งมันไปอยู่ตรงนั้น มันก็เลยเชื่อมไปแบบนี้เลย ส่วนไอ้ประจุบวกเนี่ยก็คือสลับกับ สลับกับคาร์บอนของตำแหน่งเดิมที่มีกิ่ง เพราะฉะนั้นประจุบวกเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า ทีนี้ก็ ก็เหมือนเดิมตามปกติ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปต่อเราทำให้รูปมันสวยกว่านี้นิดนึงก็คือทำให้มันเป็นแบบด้านเท่าอ่ะ อ่า มันเป็นห้าเหลี่ยม แล้วยอดมันก็คือมี ซี เอช สาม มีประจุบวก แล้วก็ทางขวานี้มี ซี เอช สาม อ่า ประมาณนี้ สวยขึ้น สวยขึ้น แล้วต่อไปก็คือทำตามปกติ ก็คือเอา เอา ซี แอล ลบเนี่ย ที่ ที่ตอนแรกมันก็คือแตก แตกมาจากแล้วว่า แตกมาจาก H กับ ซี แอล เนี่ย ก็จะเข้ามาทำตรงประจุบวก มันก็จะได้เป็น ต้องวาด ต้องวาดห้าเหลี่ยมอีกแหละ โอ้ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ ซี เอช สาม อ่า เรียบร้อย อันนี้ก็คือเป็นเมเจอร์ด้วย เพราะว่าเราใช้มาคอนิคอฟแล้ว แต่อันนี้ อันนี้ถือว่าจบ ไฮโดรฮาโลจิเนชัน ต่อไปอันที่ห้าคือ ฮาโล เอ้ย อันที่สี่สิ โทษ ฮาโลไฮดริน ทีนี้โน้ตสั้นของเราเนี่ยจะเขียนว่า ฮาโลไฮดรินคือ ซี แอล อ่ะ เป็นหมู่เจ็ดก็คือ X กับ โอ เอช แทนพันธะคู่ อ่า ประมาณนี้ เช่นตัวอย่าง อันนี้เหมือนเดิมนะ คือเราเขียนแบบไม่ ไม่สนใจมุมพันธะเลย เพราะเราอยากให้มันดูง่ายๆ โดยที่ reagent ของเราเนี่ย ใช้ ใช้หมู่เจ็ด หมู่เจ็ดห้อยสองนั่นก็คือในกรณีตัวอย่างมันจะเป็น เอ่อ อ๋อเขาใช้ตัวอย่างเป็น x นะแล้วก็ใช้ x ก็ได้ก็คือ x นั่นก็คือหมู่เจ็ดนะ แล้วก็น้ำมันก็จะได้เป็นแบบนี้ เออพันธะคู่ต้องไม่มีแล้วใช่ไหมเพราะว่าโดนแทนที่ไปแล้ว แล้วก็เป็น เป็น x ตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ โอ เอช ทีนี้ ความจริงแล้วเนี่ยมัน พอมันเป็นเรื่องของพันธะคู่ใช่ไหมมันก็จะมีทั้ง ทางซ้ายทางขวาของพันธะคู่แล้วอะตอมที่มาเติมเนี่ยมันก็มีสองตัวที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหามันก็จะมีปัญหาเรื่องของ major minor product อีก แต่ในที่นี้เราก็คือเราก็ดูใช้กลไกเหมือนเดิมกลไกจะเป็นแบบนี้ กลไกเนี่ยมันเริ่มมาจาก เอาเฉพาะน้ำกับไอ ไอหมู่เจ็ดมาก่อนเพราะฉะนั้นเป็น น้ำ บวก หมู่เจ็ดสองตัวนี้ใช่ไหม โอ้ปฏิกิริยานี้มันเป็นผันกลับได้ด้วย ทีนี้ มันทำยังไงบ้าง น้ำเนี่ยมี อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของน้ำเนี่ยต้องการที่จะเอา x มาเพราะฉะนั้น x ก็ต้องแยกกับ แยกกับเพื่อนของมันเพราะฉะนั้น มันก็จะ แตกพันธะแบบนี้โดยที่ไอ้ตัวนี้ได้อิเล็กตรอนมาก็เป็นลบ นี่ได้มาก็เป็นบวกเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดเป็น เป็น เอช สอง โอ เอ็กซ์ แล้วประจุบวกก็ อ๋อเพราะว่า O เนี่ยให้อิเล็กตรอนให้อิเล็กตรอนกับ X มาแล้ว O ก็เลยติดประจุบวกแทน แล้วก็เหลือ X ที่ มีลบเงาเงาอยู่ตัวเดียว ทีนี้ ไอตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ จะไป ทำปฏิกิริยากับ พันธะคู่ นั่นคือ อย่างเงี้ยคือสีแขนเนี่ยก็คือกิ่งอะไรก็ว่าไป แต่ว่าอันนี้เนี่ยเพื่อเพราะเดี๋ยวเราต้องดูไอ้นี่ไงเราจะใส่เป็น H ไว้ มันเบี้ยวอ่ะไม่เป็นไร โอเคแล้วก็ตัวนี้ก็คือสีแดง ถูกป่ะใช่ ทีนี้มัน อิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ยังไงนั่นคือ คือพันธะคู่เนี่ยต้องการที่จะเอา x มา เพราะฉะนั้น ไอ้พันธะที่เคยอยู่เนี่ยก็จะคืนไปให้ O ไป มันก็จะได้เป็น อ๋อเดี๋ยวพอคืนไปลืมลืมพอคืนไปได้ O สุดท้ายแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นเป็นกลางใช่ไหมเป็นศูนย์ส่วน x เนี่ยมันเสีย อิเล็กตรอนไปมันก็จะกลายเป็นลบ อ่ะ อันนี้พอทีนี้ อันนี้ที่เคยเป็นพันธะคู่ อย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะเอาพันธะคู่ออก แล้วกางแขนมารับ x ที่มีประจุบวก ใช่ แล้วก็บวกน้ำมาแล้วก็คือไอ้ตัวนี้ก็กลายเป็นน้ำไปไม่เป็นไร ทีนี้ เขียนก็ได้ก็คือมีน้ำ ก็คือตัวนี้ที่รับอิเล็กตรอนมาคืนสุดท้ายก็กลายเป็นน้ำปกติ ที่น้ำเนี่ย จะเข้ามาทำปฏิกิริยา ก็จะเลือกได้สองจุดเหมือนตอนนั้นอะเหมือนไออันแรกอะ แบบนี้ นี้มันเลือกจุดไหนถ้า ถ้า จุดซ้ายเนี่ยมันจะเป็น คาร์บอนอันดับสามแต่จุดขวามันจะเป็นเอ่อ หนึ่ง สองคาร์บอนอันดับสอง มันก็ต้องเลือกจุดซ้ายใช่ไหม เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเขียนใหม่ก่อนไม่สวยเลย อ่าอ่าประมาณนี้ ก็ต้องเลือกจุดซ้าย มันก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้ ไอ เป็นสีแบบไอพันธะกับ x เนี่ยก็ต้องคืนไปเพราะว่าไม่งั้นแขนคาร์บอนก็จะเกิน สุดท้ายแล้วเนี่ย x ก็เลยไม่มีประจุแล้วก็อยู่กับทางขวา ส่วนไอ้ทางซ้ายก็คือมี มีน้ำเข้ามา แล้วตัวมันเองเนี่ยที่บอกว่าคืนประจุไปให้ไปให้ X แล้วตัวมันเองก็เลยเป็นบวก เอ้ยคืนอิเล็กตรอนไปให้ X แล้วตัวมันเองก็เลยเป็นบวก ทีนี้ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ผมไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่ามัน มันเคลื่อนย้ายอิเล็กตรอนอะไรกันยังไง ถ้าให้เดาก็คือน้ำเนี่ยเอาอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยมาให้ไอประจุบวกแล้วก็เอา H ตัวนี้ไปด้วย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเหลือเป็นแบบนี้ X ก็อยู่เหมือนเดิม ส่วนข้างล่างเนี่ยที่มันเคยเป็นน้ำมันจะมันจะเหลือแค่ โอ เอช แล้วก็เป็นแล้วก็บวก by product ก็คือ เอช สาม โอ บวก นี่แหละเนี่ยก็เลยเดาว่าเดาว่าน้ำอ่ะน่าจะเอาอิเล็กตรอนไปให้ประจุบวก แล้วก็เอาไฮโดรเจนกลับมาด้วย สุดท้ายมันก็เลยได้ออกมาเป็น เอช สาม โอ บวกอ่ะอันนี้ก็คือเรียบร้อยของปฏิกิริยาฮาโลไฮดริน พร้อมกับกลไกของมัน ต่อไป คืออันที่เท่าไหร่ละห้า hydration อันที่ห้าเนี่ย hydration อ่าเราโน้ตย่อของเราก็คือ H ตัวเดียวแทนพันธะคู่ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะอืมเลือก เลือกเสร็จ rearrangement เอ่อเสร็จแล้วก็เอา โอ เอช เข้าอันนี้เนี่ยในสไลด์ไม่ได้พูดถึงมาคอนิคอฟแต่ว่าแต่ว่าดูจากตัวอย่างแล้วเนี่ยเหมือนจะใช่เหมือนจะใช้มาคอนิคอฟเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี้ก็คือเลี้ยวขึ้นมาข้างบนได้มาคอฟนิคอฟแล้วก็เลี้ยวลงมา ก็คือเป็นแบบ เป็นทางลัดก็ได้ อ่าไหนตัวอย่างตัวอย่าง อ๋อ อันนี้มันเป็นไอ้นี่ด้วยผันกลับได้ อันเมื่อกี้อ่ะ อันขออนุญาตย้อน อันเนี้ย ไอ้ที่ผันกลับได้ที่พูดออกไปคือ มันอยู่ในกลไกอะนะ ส่วนปฏิกิริยาทั้งหมดจริงๆอะ ดูเหมือนว่าจะเป็นหัวเดียวก็คือไม่ผันกลับ แต่ไอ้ตัวเนี้ย ปฏิกิริยาทั้งทั้งก้อนเลยเนี่ย เป็นผันกลับได้ ทีนี้มันยังไงต่อ H แทนพันธะคู่ใช่ไหม ถ้าแทนแบบแทนแบบมาคอนิคอฟก็คือแทนที่ตัวซ้าย เพราะว่าอันนี้มีหนึ่งไฮโดรเจน อันนี้ไม่มีบอแบ เพราะฉะนั้นมันก็จะแทนเป็น H ก็ H อันนี้คือตัวที่แทนมา แล้วอันนี้พันธะคู่หายไป นี่เหมือนเดิม แล้วอีกตัวหนึ่งที่มาแทนก็คือ โอ เอช อ่ะ ทีนี้ อ่ะ อันนี้เนี่ยก็มีกลไกเหมือนกัน กลไกก็คือ อุ๊ย ลืมเขียน reagent ขอโทษ reagent เนี่ยใช้จะเขียนว่า เอ่อ กรดกับน้ำ หรือว่าจะเขียนเป็นใช้ สาม โอ บวกเลยก็ได้ อันนี้คือเลือกเลือกอันใดอันหนึ่ง อ่า หรือ ออ นี่ อ่า แบบนี้ ไหนมาดูกลไกสิ อ่ะกลไกเนี่ย ขั้นแรกก็คือ พันธะคู่เนี่ยจะไปเอา H มาอยู่ด้วย เพราะฉะนั้น H เนี่ยก็ต้องเอาอิเล็กตรอนที่เป็น เป็นพันธะเนี่ยคืน O ไป แล้วตัวเองก็จะติดบวก ส่วน O เนี่ยก็จะก็จะไม่มีประจุไป เพราะว่าได้อิเล็กตรอนคืนแล้ว จะได้เป็นตัวนี้ อ่าส่วน ไอ C ตัวนี้คือ C ตัวนี้นะ ก็คือเสียพันธะคู่ไป เพราะฉะนั้นตัวเองติดบวก แล้วก็อันนี้กิ่งอยู่เหมือนเดิม เหมือนเหมือนโจทย์ ทีนี้เราก็จะมีน้ำมาเขียนใหม่ก็ได้ อันนี้คือตัวเดิมนะ ลอกลงมา ทีนี้เรามีน้ำอยู่ใน ปฏิกิริยาอยู่แล้ว ซึ่งน้ำเนี่ยมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยก็จะเอาคู่โดดเดี่ยวตัวนี้มาให้ประจุบวก ซึ่งถ้าถ้าไอเนี่ยที่บอกขออนุญาตย้อนไปไกลเลย เนี่ยที่บอกว่าไปรับมาสร้างพันธะใช่ไหมตรงเนี้ย ในกรณีเนี่ยจะมองอย่างนั้นก็ได้ก็คือก้อนสี ก้อนสีม่วงทางที่เป็นสารตั้งต้นทั้งหมดเนี่ยก็คือไปอยู่กับน้ำเลย แต่ว่ามันถ้างั้นมันจะแบบเขียนยากนิดนึงเราก็เราก็เลยเขียนเป็นเอาน้ำเนี่ยมาอยู่ด้วยกันดีกว่า เป็น ซี เอช สาม ซี เอช C ซี เอช สาม อ่านี่คือตัวเดิมใช่ไหมแล้วน้ำที่มาอยู่ด้วยกันใหม่ก็จะเป็น เอ่อ O แล้วก็ เอช สอง ถูกแล้ว ส่วน O เนี่ย เอาอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวไปให้เขาแล้ว ตัวเองก็เลยติดบวก อันนี้ เอช สอง ขออนุญาตเขียนเป็นแบบนี้ดีกว่า อ่า O เนี่ยเอาอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวไปให้ประจุบวกตรงนี้แล้ว ตัวเองก็เลย อ่าขาดอิเล็กตรอนก็เลยตัวเองก็เลยติดบวก อันนี้ขั้นตอนสุดท้าย อันนี้ลอกลงมาเหมือนเดิม เนื้อเนี่ยเราก็มีน้ำเหมือนเดิม น้ำอีกแล้ว อีกรอบ นี่ไงเราเราน่าจะเห็นแววแล้วว่ามันจะเอาคู่โดดเดี่ยว ไปให้ประจุบวก อุ้ย ไม่ใช่ ขอโทษ เอาใหม่ใหม่ใหม่เอา เอาคู่โดดเดี่ยวไปรับ H มา เอาคู่โดดเดี่ยวไปรับ H เพราะฉะนั้น H เนี่ยก็ต้องเอาพันธะคืนให้ O ไป O เนี่ยก็เลยไม่ได้ได้อิเล็กตรอนคืนก็จะไม่มีประจุ ส่วน H ก็เป็นติดประจุบวก งั้นตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแบบนี้ และไอตัวที่ได้ออกมาก็คือ เอช สาม โอ บวก นี่ไง ตัวนี้ก็คือตัวนี้ เรียบร้อย สุดยอด อ่ะต่อไปนะ อันที่หกคือ oxymer mercuration oxymercuration โน้ตย่อของเราคือ H กับ โอ เอช แทนพันธะคู่ นี่ก็เหมือนเมื่อกี้เลยนี่หว่า แต่ว่าตัวนี้เนี่ย จะใช้มาคอนิคอฟ เพราะฉะนั้นจะจะง่ายหน่อยก็คือดูทีเดียวจบ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีไม่มีกลไกที่เราต้องไอ้นี่ด้วย เอาตัวนี้ดีกว่า มันมองง่ายกว่า อ่าโดยที่ reagent ตัวนี้เนี่ยจะยาวนิดหนึ่ง คือมีสองขั้นตอน ตัวแรกเป็น H G O A C ข้อที่สอง ตัวที่สองคือ N A B H สี่ ทีนี้ที่บอกว่ามาคอนิคอฟนี่ไง ตรงนี้มี H กี่ตัว ตรงนี้มัน C มันก็มี สอง H ใช่ไหม สอง H ส่วนตัวนี้มี H เดียว หนึ่ง H เพราะฉะนั้นมาคอนิคอฟเนี่ยก็จะเข้าที่เข้าที่ สอง H นั่นคือตัวนี้เนี่ยจะกลายเป็นเป็น ซี เอช สาม แหละ ส่วนตัวนี้ก็จะได้ OH ไปแทน จบเลย จบ เรียบร้อย ไม่ต้อง อันนี้ไม่เขาไม่ได้มีกลไกให้ดูด้วย แล้วก็ไม่มีเรื่องของ rearrangement เพราะว่าไม่เกิดไม่เกิดคาร์บอนแคตไอออน